ไม่คิดจะไล่หน่อย
ไม่ได้สนใจหมาปู่อ่ะ
<laughs> ไปเลยวะ
ด่าถ้าใครมันดีก็ต้องขังเลยจะขี่หมูเว้น เหี้ยมันเมินเลยเว้ยเหี้ยมันจู่หน้าพี่เลยมันเห็นพี่ว่ามันเมินเลยเหี้ย
โอเค
Okay.
เออ
เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยไปช่วยคนอื่นไอ้ชิบหาย หนวดขึ้น
โอ้โหคนแข่งของเล่นไปแล้ว ได้เวลาใช้สเต็ปผู้อยากรู้ละ <laughs> มันไม่ปั่นนะดิ โอ้เดี๋ยวชิวๆเว้ย ชิวๆเนี่ย ยังไง แคมป์รถเหรอ
ปั่นไปอย่างที่เป็น
เฮดทอด โอ้โหนึกว่าจะไม่ทันสั่นแล้วโอ้ my god นี่ โอ้ my god เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมหนวดอีกแล้ว
โอ้โหร่างทองซะด้วยโอ้โห
เดินดูแล้ว
ไปเปิดกล่องได้ปืนโอ้แม่งโคตรโชคดี
ไม่ ซื้อแล้วปืนมันตกข้างล่างเพื่อนเดินผ่านเพื่อนวิ่งเก็บเลยไง
อ้าวไม่พูดเลย
ไม่ถอนก็ไม่ได้ด้วยมันจะทำให้ปั่นช้าใช่ไหม
ใช่ใช่ เรียบร้อยลงไปหนึ่ง ใครลงวะฝั่งนู้นเหรอ ไปทางนี้ก็ ปืนหมดแล้วในกล่องอะ
เครื่องอยู่
อะไรวะก็เลยขึ้นหรอก็เลยเกิดเบ้ย
โดนพี่โดนตันทางไอ้เหี้ยพี่ออกไม่ได้
อย่างก่อน อ้าว
อ้าว แล้วอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
ไปสุ่มเรื่องหน้าเลย
ดองไว้ดองไว้มันดองไว้ได้ก็ดองไว้ก่อน
เสียงเยอะจังวะ
เปล่า
นี่เหรอ
โอ้โห <laughs> เจอ เจอนาฬิกาโอเคได้ด้วยตัว เจอแมงมุมว่ะ
นาฬิกา
เจอแมงมุมว่ะ เจอแมงมุมยืมเพื่อนมา
งงพยุมหลังคาเถอะ
เจอนาฬิกาไป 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 นาฬิกายืมเพื่อนมา นาฬิกายืมเพื่อนมา ไงน้องไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยนาฬิกาจุกคุ้มอยู่แบบส่งเวลาได้คุ้มเลยอะ ไล่คนสวนเลย แล้วคนสวนเอาของกูไปฮัลโหล โอ้โหแล้วมาไล่กูเนี่ย
ไอ้ตัวนึงอะ
ไงวะโอ้เฮ้ยวิ่งฉีกโอเคโอเคมันไล่คนสวน ปืนไม่เล่นครับ
ปั่นกันแค่3 คนไอ้เหี้ยแม่งแป๊บเดียวเนี่ย 4,000 เลย
โอ้โห
ครับ
โคตรปาโนดโดนทุกเม็ดเลย นี่ขนาดแบบฟรีแล้วนะ perk แบบคนนั่งแล้วเห็นกันทุกคนว่าจะใครจะไปช่วยอะไรเงี้ย
เออมันยังแย่งกันไปช่วยเลยแต่
อะไรวะ
ตอนนี้ไม่ต้องเอามาก็ใช้ได้ใช่ไหมไอ้ perk ตะเกียงอ่ะ
อืม โอ้
ทีหลังจะไม่ต้องเอามาไปอัพอย่างอื่นดีกว่าเอาไปอัพ
โห
perk ดิ้นดีกว่า
โอ้โหคนพ่อคนแม่ใหญ่แมงมุม อย่าเด้ออย่าเด้อเล่นสเต็ป นกฮูกเด้อ แต่ใช้หุ่นบล็อก
เล่นผู้อย่างรู้อ่ะ เล่นไอ้สัตว์เล่นผู้มีโชคไอ้สัตว์จะมีนกฮูกได้ยังไง
ให้มันแคมป์ว่ะจะช่วยยังไงอะ รอปืนซะมั้ง headshot เล็งเฟสซะด้วยโอ้โหอย่างนี้เปิดเอากล่องปืนเลยจ้ะ โอเคบล็อกสวย บล็อกสวยก็สวย
อุ้ยน้ำหอมอ่ะได้วะได้วะ
สวยก็เชี่ย โอ้น้ำหอมมาทำไมเนี่ย จะซื้อปืนด้วยน้ำหอม
เอาวะ
ซื้อวิ่งไวก่อน
มีเรื่องยาห้ามเลือดก็ดิ
สโลว์ไม่ได้ไม่ได้
ใจนิ่งครับใจนิ่งใจนิ่งมาก
ต้องเร่งช่วยแล้วเอา อะไรโอ้ หุ้ย นี่สารตายสวยแล้ว <laughs> วิ่งอย่างอื่นเลย ไปเลยคนสวนไปเร็ว
วิ่งวิ่งไปสายฟันครับสายฟัน
อุ้ยวิ่งติด แวบถุยเลย ถุยเลยมีคนถุย มีคนถมถุย มีคนสมจุ๋ยสมจุ๋ยเลย โอ้โห ช่วยยังไงให้รอดวะปืนซื้อไม่ได้ แม่ เขาเป็นเครื่องเปล่า
ครับอยู่หน้าลิฟต์
งงกับแอนิเมชัน รีบกดน้ำหอมเลย
ยับ อย่างไรนี่อย่างไรนี่โอ้โหเฮียนั่งจุกเก้าอี้เลย
ไหลไวไหมเนี่ย เชี่ยไหลไวด้วย
ยังดีอ่ะ
โอ้โห ไหลแบบปรื้ดเลยปรื้ดเลยปรื้ดเลย ปรื้ดเลย headshot ไป หุ่นบล็อก
หัวสดหัวแตก
โอ้โห
ที่ซื้อของอ่ะ
โอ้โห ต้องบอกแล้วว่าชีพปล่อยแล้ว ชีพปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
ปิดไป3แล้ว
เฮ้ยมึงเห็นด้วยเหรออ๋อ
วิ่งบนเรือเนี่ยเอามาตามกูทันกันวะยอมหยอกหยอกกันหน่อยหยอกหยอกโอ้ยโดนดอกแล้วเหี้ย เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ
โอ้ยมันไม่พังเครื่องด้วยนะ
อีกตอน 30 วิโอดีเลยหมูมาพอดีเลย จะทอด
หวังว่ารอดหวังให้กูรอด ขอให้เอาให้รอดว่ะโอเค เฮดช็อตน้ำหอม อุ้ย ตกใจ เชี่ยโน้ตมาเหรอ ไม่มาจริงด้วย ไอ้โน้ตมา ไอ้โน้ตมันเปลี่ยนทิศ ไอ้โน้ตมันเปลี่ยนทิศ ไอ้โน้ตเปลี่ยนทิศ โอ้โอเค
ตอนเนี้ย70
70แล้วโอเค ไม่ได้ใช้หุ่นบล็อกไอ้ตัวนั้นเลยแล้วก็มันจะตีเลย เซ็งเลยเซ็งเลย
แม่งติดเลย ยังไงเนี่ยกูจะรอด
รอไปเอา
แล้วผีก็รู้ซะด้วยอยู่ไหน เครื่องบนเรือเป็นเหี้ยอะไรมันชอบล็อกปัดก็ได้เด้อ เจออะไรหยดน้ำมันอะ
กระจกกระหยดน้ำมาโอ้โหแล้วอยู่ด้วยกันด้วยกระจกหยดน้ำ
หยดน้ำอะ เอ้า
โดนไปครับหนึ่งโบ๊ะอ้าวเฮ้ยหยดน้ำอยู่นี่หยดน้ำอยู่เรือเล็ก
นี่กระจกอยู่ตรงนี้
สาวน้อยป่ะ
พี่จะซื้อน้ำยาปั่นไฟแต่ไม่มีตังค์เลยต้องหาใครก็ไม่เจอเลยต้องมาซื้อวายมาฮิวเองเนี่ย
ปืนสองกระบอกมาเลย
นิดเดียวตีไก่เข้ามา
โอ้สาวน้อยคนแรกไปแล้วเลย
ไอ้ซื้อ
อุ้ย
ถ้าซื้อของโอ้ยเหี้ยกูโดนล็อก
หาเสียบ
ถ้า
เปอร์เซ็นต์เลย
ซื้อของอยู่แล้วโดนฮันตีมันจะเดินเทอร์ช็อคมาวะ
น่าจะโดนนะ โอ้โหจะล้างทองแล้วอยู่ฝั่งนู้น ไม่ทันไม่ทันอย่างนี้ไม่ทันเลย โอ้เมะหนึ่งล่วงแล้วเมะหนึ่งเจ็บแผลแล้ว
น้ำเต็มหน้าเลยแต่
เฮ้ยมาไล่ใครอะไรไปต่อวะ
ขึ้นหมูแล้ว
คืออะไรแม่
ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนน้ำตกหมู โดนน้ำพี่ โดนน้ำ เป็นเท่าไหร่30มั้ง30หรือ50ไปเลย
เบิร์ดน้ำด้วยครั้งหนึ่งด้วยพี่ล่วงหรือเนี่ยไอ้เหี้ยแทนที่จะล่วงหมูเฉยน็อกเลย
น็อกเลย ไปยังวะยังวะ อย่านะอย่าเบิร์ดกูนะอย่าเบิร์ดกู อย่าเบิร์ดกู อย่าเบิร์ดกู อย่าเบิร์ด ตีติดตายนะ ไปยังก่อนไปโอ้ยโดนอะไรอีกไปก็ได้ ไปเลย200ไปเลย ทำไมกูติดอ่ะ ไปยังก่อน ไอ้น้อง ระยะประชิด เฮดทอด
ดีว่ะ
โอ้ยกูมีสองนัดเลยน้อง โอ้ยแต่มันลุ้มว่ะ โอ้ยมานั่นน่ะมานั่นน่ะมานั่นน่ะ เราหมดแล้วไงเราของหมดแล้วไง ของหมดแล้ว ชิบหายแล้ว เราของหมดแล้วไง อะไรใครวะ เราสำรวจโอเค
ตะเกียงขึ้นยังวะตะเกียงยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยทำไมมันล็อกตักวะ ชายผู้มีโชคไม่เห็นจะมีโชคเลยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไงสปินเลยวนรอบนะลมวนรอบหมู่บ้านวนรอบหมู่บ้านไป วนรอบหมู่บ้านไปสเต็ปวนรอบหมู่บ้าน อย่าตามมานะ อย่าตามมา อุ้ย โอ้ยกูหยดน้ำด้วยไอ้เหี้ย หยดน้ำมันเบิ้ลมันเบิ้ลมันจะเบิ้ล อย่านะ เฮ้ยเฮดทอด29 วิ <laughs> เฮ้ย กูจะรอดยังไงอะ อุ้ยสวยบล็อกสวย สวยมากสวยมาก บล็อกสวยมาก โอ้ย มีปืนหรือเปล่า พี่น้อง โอ้สวย โอ้ double ไง ตัวตีแบบ double เลย
ไม่โซนแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ยหลุดเว้ย อย่าคูดาวเร็วกูไม่ทัน กูจะไม่ทันเอา จิบหายแล้วโอ้ มีแค่เข็มฉีดยากูจะรอดยังไงวะ
วีแล้วออกกันนะทักเลย1 นาที
บินแล้วบินแล้วต้องรีบออกเลย เอ้ายังไม่บิน
เนี่ยเอ้ยอดแดงละ
โอ้นั่งรถสองยังไม่บิน เพิ่ง59พี่ เมื่อกี้58อยู่ ใช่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 ออกทันออกทัน ขอแก้มือแมตช์สุดท้ายเร็ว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 เกมเร็วเร็ว
เดี๋ยวไม่ทันไม่ทันนะ ไม่ทันแล้ว
ฮะ อะไรวะ
ไอ้นี่ว่ะเขาเล่น RV กันอยู่โอ้โห9 ดาวเลยเหรอเล่นยังไง9
เฮ้ย
ดาวไหวจังวะ
ไวเกิน